โอ้ยอยากกินไอติมกูลิโกะจัง
เจน่ายังไม่เคยกินเลยอะหายากเนาะ
อืมน้องพิมพ์เคยกินแค่สองรสเองมันมีเยอะมันหา
หายากมากค่ะ
เจน่าไม่
ที่เรา
หา
เคยกิน
เคยกินแค่รส
ยาก
เลยอะ
เดียวเองอะ
เอออยากกิ
เคยเห็นก็ยังไม่เคย
อยากกิน
นอยากกิ
เห็นก็อยากกินอะ
น เอามาจากไหนคะเนี่ย
เอามาเลยค่ะ
มีผู้มีอุปการะคุณเอามาให้ถึงบ้านเลยค่ะ ไม่จะบอกว่ามีมีคนนึงที่เขารักน้องพิมพ์เพราะว่าอุตส่าห์มาให้เราถึงบ้านเลยเห็นน้องพิมพ์ยังไม่ได้กินขอบคุณเราด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องไอเดียมากนะคะเขามาเปิดคลิปเด็กจิ๋วดูตลอดเลย และให้หนูดูเนี่ย
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะชิมให้ท่านผู้ชมดูไหมคะเนี่ย
ค่ะ
อ่าจะเริ่มด้วยอะไรดีคะป๊าป๊า
กินกินอันนี้อันนี้อันนี้เจน่าอยากกินอัน
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาเรียงให้ดูก่อนว่ามีกี่รสชาตินะคะ
ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือ
อันไหนคะ
รสมิ้นท์นี่
เจน่าก็อยากกิน
อุ้ย
เด็กจิ๋วกินไม่เป็นแล้วค่ะรสมิ้น
เขาไม่กินมิ้นหนูไม่กินมิ้นมาอ่าเดี๋ยวแม่จะเรียงให้ว่ามีกี่รสนะคะเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันอ่านว่ามีอะไรบ้าง
อืม
จึ๊บอันนี้เคยกินแล้วสองอันนี้
เจน่าไม่เคย
อันนี้ไม่เคยเจเจน่ากับเจโรไม่เคยกินรสอะไรเลยใช่ไหมคะ
ที่เราไม่เคยกินอันนี้
เคยเลยไม่เคยเลยค่ะ
ที่เราเคยกินอันเดียว
แล้วก็อันนี้มีทั้งหมดแปดแบบค่ะ
อะไร โอ้
อ่าอันนี้ ไจแอนท์ Cone เป็นคุกกี้และ dark chocolate นะคะจำเอาไว้นะแล้วใครอยากกินอะไรยกมืออันนี้ใครอยากกินบ้างคุกกี้และ dark choc อ่าอันนี้
หนูด้วยหนูด้วยนะคะ
ด้วยเหรอ โอเคอันนี้เป็นกูลิโกะ ไจแอนท์ Cone dark choc และถั่วลิสง
หนูไม่กินถั่ว
ตากล้องยกมือ
มีมีมีตากล้องเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตากล้อง
ตากล้องยกมือ
เดี๋ยวให้ตากล้อง
ไม่กินถั่วค่ะ
ไม่มีใครกินถั่ว อันนี้เป็น
อืม
พาลิเต้ รสนมและ white choc ใครอยากกินบ้างไจโล
เยโร
น้องผิวไม่ชอบกินรสนมอันนี้เป็นพาลิเต้รสนมและ dark choc
เยโร
อยากกินอันนี้อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นพาแนปรสสตรอเบอรี่ อันนี้กินไปแล้ว
ขอกินนะ
อันนี้เป็นพาแนปรสคือมันอันนี้ก็เหมือนเป็นวานิลาสตรอเบอรี่ใช่ไหมอันนี้เป็นวานิลาองุ่น
ขอกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบ่งด้วยนะคะไม่ต้องแย่งกันแบ่งกัน
วางก่อน อันนี้เป็น
มิ้น
เซเว่นทีน ไอซ์
มิ้น
dark choc และมิ้นท์
ไม่กินมิ้นกินมิ้น
อันนี้ก็ เซเว่นทีน ไอซ์ วานิลาคุกกี้ นี่สรุปว่าทุกคนอยากกินกันหลายรสมากเลยเดี๋ยวต้องค่อยๆแบ่งกันนะคะ
โอเค
บางรสจะมีหลายอันนะคะอย่างมิ้นนี่มีสามเลย
แต่อันนี้หนู
อย่างพาลิเต้นี้อันนี้มีสามเหมือนกัน
เอ๊ะอันนี้เราไม่ต้องแย่งกันอันนี้คนอยากกิน
ไจแอนท์อันนี้
อันนี้คนอยากกินไม่ได้ทุกคน
มีสามเหมือนกัน
เย้เจน่าอยากกินอันนั้น แต่ตอนยกมือเจน่ายกมือคนเดียวเนี่ย
สตรอเบอรี่ก็มีสาม
เอ๊ะ
อ่าเราจะเริ่มจากรสที่มีเยอะก่อนดีไหมคะ
อันนี้อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้อันนี้ค่ะอัน
เอ๊ะอันนี้อันนี้
อ่ะเอาอะไรก่อนนี้เอา
นี้
อันนี้
เอาโอโอโอก่อนโอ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 
โอ้
อ้า
น้อยออก ยอัพ นาย
อ้า
เจโลอ่ะเจโลเลือกเอาอะไรครับเจโลจะกินอะไรก่อนเร็ว
ถ้าเลือกผิด
อย่าช้านะเดี๋ยวละลายบ้านเรายิ่งร้อนๆอยู่
เดี๋ยว
อย่าช้าอย่าช้า โอเค
ก็ได้
ได้ก็ได้โอเคอ่ะกินพาลิเต้ก่อนนะอ่ะเร็วเร็วเตรียมกินเตรียมกิน
สีฟ้า
รู้สึกวันนี้เฮเฮโรตามใจพี่มากเลยเรื่องที่พี่ชอบแล้วก็ให้สีฟ้า
เอออย่าลบน่ารักสุดๆอ่ะช้อนคนละอัน อ่า เย็น
ใจเย็นค่ะอย่า
นี่ อ่ะทำอย่างนี้อ่ะใจโลให้ให้เปิดยังไงครับ
เดี๋ยวนะ
ให้เราเปิดค่ะ
ให้เราเปิด
มี
เฮ้ยเขาบอกให้ดุนตรงข้างตรงนี้ไม่ใช่เหรอใจโล
ใช่
เออดุนดุน
ก็ดุนเหมือนเปิด
ดุนไม่ได้มา
เปิด
นี่ ไอ้ขิงดุน
ขอดูท้อง
ง่ายๆก็กดตึกมันก็อ๋อมันเป็นโคนแบบนี้อ่ะเด็กๆดู นี่ก็คือเป็นโคนแต่ว่าเขามีพลาสติกให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชิมเดี๋ยวลองชิมนิดนึงแล้วก็แบ่งแล้วก็แบ่งใครใครใครอยากใครชอบก็แบ่งไป
ตรง
ก็ตักไปนิดเดียวพอ
ตัดไปชึบเอ๊ะ
อืม
ขอลองชิมเลยนะคะ
อ่าเฮโล
ปัญหาคือใครจะเอาอันนั้นใครจะใครจะเอานี้ไป
ชิมแล้วนะคะ
เอาทำไมจีโรน้อยอ่ะ อ่ะคุณแม่มันไม่มีช้อนอ่ะ
เด็กจิ๋วเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
มันเป็นวานิลาใช่ไหม อร่อยค่ะ
อร่อย
มันเป็นไอติมวานิลาแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต dip ค่ะ
อันนี้อร่อยเพราะว่า คือช็อกโกแลตมันเป็นบางๆนะอย่างเงี้ยแล้วมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบกับป๊าป๊า
ไม่เคยกิน
อ่ะป๊าป๊ามาลองพิมตักป้อนป๊าป๊าคำหนึ่ง
เดี๋ยวป้อนให้
ทำไมมีแต่
ป๊าป๊าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านช็อกโกแลตแต่เขาไม่ชอบกินไอติมวานิลา คุณแม่จะบอกว่ารสชาติมันคุ้นมาก คุ้นมาก
ใช่
คุ้นมาก
อ๋อ ก็ที่เด็กจิ๋วทำเองไงไอติมกูลิโกะค่ะแคมูล
เฮ้ยไม่
เหมือนไอติมเดลี่ควีน
ป๊าป๊ากินสิ
ใช่ไหมไอติมเดลี่ควีน
ไอควีน
เดลี่ควีน
คือเหมือนกับอะไรคือที่มัน
กิน
dip มาเนาะ
เออ
ไม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตมันเป็น dark มันจะขมกว่านะ
แต่เอออันนี้อันนี้อันนี้มันเหมือนอร่อยกว่า
แต่
เป็นไงป๊าป๊า
อยากกินอีกอ่ะ
เฉยเฉยๆมากค่ะ
ป๊าเฉยๆค่ะ
ความเห็นของคุณแม่เฉยเฉยๆมาก
แต่รสแบบเนี้ยเจน่าชอบ
แต่เราแต่ให้เราขอให้เราขอคนหนึ่งนะของเฮโร
เจน่าด้วยมาอร่อย
เมื่อกี้นะคะเป็นพาลิเต้รส dark choc ใช่ไหมเด็กๆ คราวนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนม อ่า ดูที่เทียบกันเป็นพาลิเต้เหมือนกันโอ้แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมโคนมันเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะชิมโคนมันไหมน้องพิม
คนคนมันเป็นคนทั่วไปหรือเปล่าเราคิดว่า
หน้าตาโคนไม่เหมือนทั่วไปนะคะ หน้าตาโคนไม่เหมือนทั่วไปอ่ะ
นี่เรา
เราต้องเอาโคน
อ่ะเฮโลตัก
ขอกินด้วย
อันนี้เดี๋ยวเอาให้ป๊าป๊าดูก่อนมันก็คือเป็นไอติมวานิลาแล้วเห็นว่ามี white choc อ่ะ พันอยู่ มันอาจจะมองยากนิดนึงว่าสีมันขาวเหมือนกัน
ชอบอ่ะ
มันเหมือนอะไรเคลือบอยู่ด้วย
อืมเป็น white choc ไงลูกเป็นไงชอบไหมคะหรืออันเมื่อกี้อร่อยกว่า
เอาเมื่อกี้อร่อยกว่า เออคุณแม่ขอชิมคนหน่อยได้ไหมคะขอ
เจน่าก็
อ่ะชิมอ่ะกัดแค่กินนิดนึง
ชิมคนหน่อยค่ะ
อ้าวกลับไปแล้ว
ไม่เป็นไรตักมานิดนึงนะกินเป็นหวักหนู
อ่าอ่าแต่อีกด้านหนึ่ง
เจน่าชิมบ้าง
เขี่ยมาเลย
คนมันนิ่มๆ
เหรอ ชัวร์เจน่าหักก่อนโอ้โหโคนนิ่มมาก
นิ่มเหรอ
มันอยู่ในตู้เย็น
เหนียวมะ
เหนียว
ไม่ไม่มันเป็นแบบนี้เห็นเขารีวิวกันว่าคนมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่กรอบหรอกโซนมมากอ่ะนมนมเจโรชอบใช่ไหม นมมากๆอันนู้นอันนู้น work กว่าเนาะจะน่าเนาะ
อันเนี้ยไม่ผ่านเลยค่ะไม่ผ่านเลยอันเนี้ย
อันเนี้ย ไม่ผ่านอันเนี้ยอันเนี้ยอร่อยกว่าเนาะ
ไม่เอาเลยอันเนี้ย อันเนี้ยเจน่ากินแค่ช้อนเดียวเจน่าก็ไม่เอา
สุดท้ายก็ตกหลุมกลายเป็นของเฮโล
เจโรชอบเลยเหรออ่า